หาทำ ตำนานพระเอกช่อง ห้า บุกสยามถามคนรุ่นใหม่รู้จักพี่ไหม เป็นพระเอกดังตำนานของช่อง ห้า เลยก็ว่าได้สำหรับสนยุคส่งไพศาลล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์คลิปลง TikTok บุกสยามย่านวัยรุ่น พร้อมถามคนรุ่นใหม่พ่อรู้จักพี่ไหม ซึ่งหนุ่มสนเลือกถามเด็กในช่วงวัยประมาณ สิบห้า ไม่เกิน ยี่สิบ ปี ซึ่งเด็กรุ่นใหม่ต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าเคยเห็นหน้าแต่ไม่รู้จักชื่อหรือบางคนก็บอกว่าใช่พี่พุทธหรือเปล่ามีทั้งคนรู้จักและไม่รู้จักสนเองก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเป็นคลิปคอนเทนต์ที่ทำขึ้นแบบขำๆ ขอบคุณข้อมูลจาก Entertain ครับ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดาราอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ